สิบสี่กุมภาพันธ์วาเลนไทน์ <laughs> เหรออ๋อเหรอ ก็แค่วันธรรมดาปะแก มันก็แค่วันอังคารปะแก ก็แค่วันอังคารธรรมดา ธรรมดา ดอกไม้อะดอกไม้ทำไม ให้กันทำไม ดอกกุหลงดอกกุหลาบนี่ โอ้ยไร้สาระเปลืองทรัพยากรมาก ทำลายธรรมชาติมากมากเด็ดดอกไม้ไม่ควรเลย ไม่ได้อยากได้จริงๆ ก็แค่ดอกไม้ บ้านเราก็มีไว้แก ปลูกเต็มเลย ตุ๊กตงตุ๊กตา โอ๊ยไร้สาระโตแล้วไม่เล่นตุ๊กตา โอ้คือไม่อยากได้ตุ๊กตามงตุ๊กตาหมีหัวจงหัวใจโอ้ เด็กๆนะ ไม่อยากได้เลยจริงๆนะ ช็อกโกลงช็อกโกแลตเหรอ กินไปเลย กินไปเลยมึงก็อ้วน เออ น้ำหนักก็ขึ้นแต่อีแค่เนี้ยกินไปเลยช็อกโกลงช็อกโกแลตกูแดกหมูกระทะแถวบ้านก็ได้ ไม่ได้อิจฉาเลยจริงๆ สาบานสองนิ้วยังได้เลยนะแก โอ้โห ดูดงดูหนังโอ้ดี บัตรหนังลดราคาไปเป็นคู่ เสื้อของเสื้อคู่เออน่ารักมืออะมือจับทำไมจับทำไมกลัวหลงเหรอเป็นอะไรป้อนข้าวป้อนน้ำกันป้อนทำไมเป็นโรคมือไม้อ่อนเหรอแก ดูเราสิแกผู้หญิงสตรองอยู่คนเดียวไม่ต้องให้ใครมาป้อนน้ำป้อนข้าวไม่ต้องให้ใครมาพาจับมือ ไม่ต้องกลัวหลง หนังก็ดูคนเดียวได้ <laughs> ชีวิตดีๆไหมล่ะ ที่มันพูดก็ไม่ได้อะไรหรอกไม่ได้อิจฉาจริงๆสาบานอีกทียังได้นะแก